พร้อมแล้วให้สัญญาณด้วยนะคะ
3 2 1
จักรวาลนั้นแสนกว้างใหญ่ ในหนึ่งจักรวาลจะมีกาแล็กซี่อยู่2ล้านล้านกาแล็กซี่ และในหมู่กาแล็กซี่จะมีดวงดาวอยู่อีก300,000ล้านดวง
ชนะการประกวดด้วยว่ะ
ไอ้โจมึงลืมของ
สวัสดี6/9ทุกคน เทอมนี้เทอมสุดท้ายแล้วนะ มีเพื่อนใหม่มาด้วย แนะนำตัวเลยค่ะ
นายปานวัฒน์รัตนถาวรครับ
ชื่อเล่นว่า
เป้ครับ
โอเคค่ะเป้ไปนั่งตรงนั้นแล้วกัน เทอมนี้เพื่อนคนนั้นเขาไม่ได้มาแล้วอะ นักเรียนคะครูขอตัวก่อนนะ พอดีมีประชุมด่วน
นักวิทยาศาสตร์อ่ะเขาบอกว่าคนเราอ่ะจะมีเพื่อนได้150คน และเพื่อนใหม่อ่ะก็จะเข้ามาแทนใน150คนนั้น
มึงคุยกับกูอยู่เหรอวะ
เออดิวะนี่กูพยายามไม่เฟยกับมึงไงกูจะบอกว่ามึงอ่ะคือเพื่อนคนที่150ของกู เพราะว่ามึงอ่ะคือมนุษย์คนล่าสุดที่กูรู้จัก กูโจมึงเป้ใช่ปะ แล้วทำไมมึงย้ายไปตอนนี้วะโดนไล่ออกเหรอแล้วเรื่องอะไรอ่ะ
เฮ้ยคือมึงไม่ต้องมาตีสนิทกับกูมากได้ปะกูอยู่ไม่ถึงปีหลังจบไปมึงก็ไม่เจอกูอีกแล้วเว้ย
โอเคค่ะ วันนี้นะคะจะมีรุ่นพี่จากมหาวิทยาลัยนะคะ มานิเทศเกี่ยวกับการเข้าคณะนิเทศศาสตร์นะ ก็มาฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆทุกคนพี่ชื่ออะตอมนะครับ วันนี้พี่มาจากคณะนิเทศนะครับผม วันนี้พี่บอกเกี่ยวกับการรักในการเข้ามหาลัยโดยได้ให้ฟังครับผม นั่นคือการทำรับตั้งที่มีชื่อเรื่องว่ารู้จริงใจนะครับผม
เด็กสมัยนี้เขารู้หมดแล้วว่าอยากจะเป็นอะไร อยากจะทำอะไร มั่นใจในตัวเอง พูดต่อไป
ซาบซึ้งกินใจไม่ต้องใช้คะแนนเลยเหรอพี่
ฮ่าฮ่าไม่ได้ใช้สมองครับผม
แล้วก็น้องน้องเป้ครับเป้
อ้อน้องเป้ ปีเนี้ยเข้ามาสมัครกัน4 คนใช่ไหมเขารับกัน10 คนเลยนะ
หนึ่งในสี่เลยเหรอพี่
ที่สำคัญคือ story เว้ย ดูหน้ามึงงงดิ story มันคือเรื่องราวเว้ย เอางี้กูยกอย่างกับรุ่นพี่ปีแล้วให้มึงทำเรื่องมาสิไปแล้วใช่ไหม ถึงเรื่องไม่มีเหี้ยอะไรเลยเว้ยแต่มันโคตรซึ้งอ่ะ นั่นไงเป้ มันคือเรื่องจริงไงเป้ เป้ มาลองหาเพื่อนที่มึงสนิทสนิทดูนะมันจะตึงหน่อยเว้ย คิดก่อนนะ
อ๋อครูครับถ้าผมอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโจผมต้องทำไงบ้างครับครู
ลองไปที่ห้องสมุดดูไหมในนั้นมีทั้งแบบว่าประวัติเพื่อนแล้วก็มีหนังสือรุ่นด้วยนะน่าจะทำให้หาเรื่องของโจได้มากขึ้นด้วย
มาครับ
ค่ะ
เฮียเอ้ยนี่แม่งต้องไปแล้วเป็น story แน่เลยว่ะ ทำไมกูไม่มีไอเดียทำไมกูไม่มีไอเดียอย่างนี้วะ
ในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ ประกอบไปด้วยหลายกาแล็กซี่ แต่ละกาแล็กซี่ประกอบไปด้วยดาวหลายล้านดวง เด็กหนุ่มชื่อโจชอบมองขึ้นไปบนฟ้าและคิดเสมอว่า ในหมู่ดวงดาวมากมายเหล่านี้ อาจมีดวงดาวที่เหมือนโลกอยู่ก็เป็นได้ เขาเห็นดาวที่เขาได้โตขึ้นไปเป็นนักกีฬาระดับโลก หรืออาจได้เป็นนักบินอวกาศ มีดาวที่เขาได้เป็นสุดยอดสายลับ ชีวิตของเขาไม่มีวันสดใสเท่าดวงดาว ชีวิตเขาคงเป็นได้แค่แสงจากดอกไม้ไฟ ก่อนที่ดอกไม้ไฟจะดับลง เขาจะพยายามเปล่งแสงให้คนใกล้ตัวมีรอยยิ้ม อย่างน้อยคนที่เขารักจะได้ไม่ทุกข์ใจอีกต่อไป เมื่อตัวเขาในดวงดาวอื่นมองกลับมา จะได้เห็นว่าโจในโลกนี้ ก็เป็นคนที่พิเศษเหมือนกัน
Story
โจห้องเก้าที่เพิ่งย้ายห้องมาใหม่ปะ
อ่ะใช่ใช่
เราชื่อโบเก้นะอยู่ห้องหนึ่งนี่ว่าแกจะทำหนังสั้นให้โจใช่ปะ
เออไปรู้มาจากไหนเหรอ
อ๋อก็ตอนนั้นเราเห็นแกเดินไป กูอะว่าแต่ทำไมถึงจะทำเรื่องของโจเหรอ
เออคือ
คือ
อ๋อคือไอ้โจอ่ะมันเป็นเพื่อนสนิทเราอ่ะแล้วมันตายแล้วก็เลยอยากทำอะไรเพื่อมันบ้าง
อ๋อ คือไม่ได้จะเสือกนะ คือให้นี่ช่วยปะคือแม่อะเป็นตากล้องที่บ้านอะมีอุปกรณ์ครบเลย ว่าแต่ แกเพิ่งย้ายมาได้เดือนเดียวไม่ใช่เหรอไปสนิทกับโจตอนไหนอะ
เออคือ อ่า
คือไม่ได้เสือกนะ คือแม่อะเป็นตากล้องแต่พ่อเป็นตำรวจ คือตีเป็นสายซอกแซกมาบ้าง
อ๋อคือตอนมต้นน่ะเราสนิทกับมันตั้งแต่มต้นแล้วตอนมต้นก็นั่งข้างเดียวกันมาตลอดเลย
อ๋อ แต่คนที่นั่งข้างโจตอนมต้นคือกูนะ
ขำเหี้ยอะไรวะ
แล้วโกหกทำไมวะ
เออคือเรามีธุระด่วนนะขอตัวนะ
นี่ใช่ป้าเหตุผลจริงๆที่มึงจะทำหนัง มึงไม่ได้ทำหนังเพื่อโจ แต่มึงจะเอาเรื่องที่โจตายไปทำหนังเข้ามหาลัย มึงไม่กล้าเนาะ มึงไม่สนิทกับเขา มึงมีสิทธิ์อะไรมาทำวะ
เออคือว่า
ขอเชิญนายปรมะ 6/9 เข้าพบผู้อำนวยการด้วยครับ
งั้นเราขอตัวก่อนนะ
เฮ้ย มาเล่นกีตาร์ทำไมเขาแสดงละครกันอยู่ไป
นายปรมะ 6/9 ผู้มีความสามารถในการทำหนัง จะมาทำหนังสั้น เพื่อระลึกถึงโจเพื่อนของเราที่จากไป ขอให้ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอชมหนังสั้น ที่จะมาในวันปัจฉิมนี้ และคุณแม่ของโจก็สนับสนุนเงินให้ 50,000 บาท และผอ.ก็สนับสนุน iMac ด้วยนะครับ
นี่มึงจะไม่หยุดใช่ปะ กูให้โอกาสมึงไปบอกทุกคนว่ามึงจะไม่ทำหนังเรื่องนี้แล้วไม่งั้นกูแฉมึงแน่
ทุกคนครับ ผมมีความจริงจะมาบอกครับ
หนังสั้นที่ผมจะทำสร้างจากสิ่งสุดท้ายที่โจเขียนทิ้งไว้ครับ ทุกคนคงน่าจะเคยได้ยินเรื่องของโจที่สมควรและโดนตัดสินอย่างไม่เป็นธรรมกันใช่ไหมครับ แค่ความฝันแค่ตายก็แย่พออยู่แล้ว ความฝันและความหวังยังถูกเขียนทิ้งอย่างไร้ค่าอีก ผม ที่เป็นเพื่อนสนิทได้อ่านครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำให้มันออกมามีความหมาย ผมจะทำให้มันออกมาเป็นหนังสั้น และโจจะต้องอยู่ใจของพวกเราทุกคนเลย ทุกคนเลย เพราะสิ่งที่ผมรักที่สุดในโลกมีอยู่สองอย่างคือ เพื่อนและภาพยนตร์เว้ย เพื่อนและภาพยนตร์
เดี๋ยวชิบหายก็ได้กูว้าว กูจะมาบอกแม่โจ
โอเค เดี๋ยว
แม่โจคะหนูมีเรื่องแม่จะมาบอก
แม่โจครับสวัสดีครับคือผมจะเอาเงินมาคืนครับ
เต้จะมาทำหนังให้โจแล้วเหรอลูกโดยไม่เขาสอบนะคะก็ไม่ได้นะ
คือ
นี่ไงเต้คนที่ทำหนังสั้นให้โจ ทักทายกล้องหน่อยดิคนทั้งโรงเรียนกำลังดูอยู่นะ
โอ้โห
คือว่าจริงๆเต้เอาเงินมาคืน30,000นะคะแม่จริงๆใช้แค่20,000ก็พอแล้วค่ะจริงหรือเปล่าลูกใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
อ่า งั้นพวกหนูขอตัวกลับกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะแม่
โบเก้เราทำหนังสั้นไม่เป็น
โอ๊ยกูว่าละงั้นกูก็ต้องทำด้วยไม่งั้นหนังพังแน่
เนี่ยห้องส่วนที่จะมาช่วยเราทำหนังสั้น
กูไม่ช่วย มึงรู้จักไอ้โจเพื่อนสนิทกูช่วยกูได้เหรอ
งั้นมึงเอา iMac เครื่องนั้นไปเลยอะ
เฮ้ย ฉันรักเพื่อนฉันรักภาพยนตร์
ฉันรักเพื่อนฉันรักภาพยนตร์
งั้นเริ่มทำเลยปะ
โอ๊ยกูจะบ้าตาย งั้นเริ่มจะแบ่งหน้าที่กันก่อน กูถ่ายได้ แม่คลอดกูกลางกองถ่าย สิ่งแรกที่กูจับบนโลกคือกล้อง เพราะฉะนั้นกูเป็นตากล้องให้เอง
เออ กูชอบเรื่องซับซ้อนพ่อกูชื่อคริสโตเฟอร์โนแลนตอนเกิดพ่อกูทำคลอดที่หน้าคอม
ล้อเลียนกูเหรอ
เดี๋ยวตัดต่ออีกนะ
งั้นใครทำเสียงให้ได้บ้างอะ
ผมครับ ผมเคยไปช่วยรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยอัดเสียงหนังมาครับ เวลาผมถือไมค์บูมเหมือนเข้าคอมได้เลยครับ ถึงปกติเพื่อนในห้องผมจะไม่ค่อยดูหัวผมก็เถอะ
อ่าโอเค งั้นน้องสองคนนี้เป็นพ็อปให้ได้ปะ
ได้ครับพี่
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่าพวกมึงเป็นใครมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างปะมีไหม
ขอโทษค่ะพี่ พวกหนูก็แค่คนธรรมดาที่มีจิตใจรักในภาพยนตร์ค่ะ โอเคงั้นพวกเราแยกย้ายกันกลับบ้านกันก่อนได้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่มซ้อมกัน
เออโอเคตั้งแต่กูรู้จักกับไอโจมาตลอด7 เดือน และมึงบอกว่ามึงสนิทกับไอโจตั้งแต่ม.ต้นมึงทำไมกูไม่เห็นมึงคุยกับไอโจเลยวะ
คือว่าตอนมต้นกูเอาความลับของโจไปบอกเพื่อนคนอื่น พอโตขึ้นมาอยู่มปลายได้อยู่โรงเรียนเดียวกันแล้วด้วยซ้ำแต่กูไม่กล้าเข้าไปทักมันเลยวะ
มึงรู้ปะคนเราอ่ะมันคบกันตอนไหน
ตอนไหนวะ
ก็ตอนที่คนเราอ่ะเล่าความลับอ่ะให้คนอื่นฟังเว้ยแล้วเรื่องเนี้ยเป็นคนรู้เป็นคนแรก
ไหนวะ เชี่ยนี่คือมึงแอบชอบหลิวเพื่อนข้างบ้านคนนั้นน่ะนะ
มึงรู้อะไรวะ
โอ๊ยกูรู้ตั้งนานแล้วไอ้สัส
เอามึงแล้วมึงก็อย่าบอกใครแล้วกัน
งั้นเอางี้เดี๋ยวกูช่วยมึงจีบหลิวเอง
ไปปะไปกินข้าวปะ
ไม่อ่ะเดี๋ยวกูนั่งทำการบ้านอยู่ข้างบนไปเลย
โอเคกูเผื่อนะ
ข้าพคิดถึงโจจนหงุดหงิด
ข้าบังเกียจคิดถึงโจจนทนไหว
คำต่อไปโดดดีกว่าไปหาโจ
โอ๊ยกูไม่ได้ชอบเว้ยมึงดูเลยนะไอ้โจมันชอบคนนี้
หลิวนี่ใครวะ แมงฮาศาสตร์
โจกูขอโทษ
เฮ้ยโอมาแล้ว
เฮ้ยเออนี่ที่เราเหรอ
โทษโทษคือกูเพิ่งย้ายห้องใหม่อะตอนกูมาครูก็ให้กูมานั่งตรงนี้แหละ
เออไม่เป็นไรเว้ยนั่งเลย อ้าวถ้ามึงนั่งตรงนี้แปลว่ามึงไม่รู้จักกับโจดิ
รู้จักแล้วก็สนิทด้วยเสียดายว่ะแม่งไม่น่าไปเลยเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูขอถามอะไรแปลกๆหน่อย คือพรุ่งนี้วันเกิดกูอะสนใจมาบ้านกูปะ
เออคือ
เฮ้ยยังไม่ไปอีกไป เป้มึงพากูมาด้วยทำไมเนี่ยโอมก็ไม่รู้จักไม่เคยคุยกันด้วย
นั่นแหละกูก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
งั้นเข้าไปเลยปะ
เออ
โอ้ หล่อยเฮียอะไรวะเป้มึงมากันมาหกเก้าเลยเนี่ยไหนมึงบอกว่าจะไม่มีคนมาไงวะ
เฮ้ยโอไอเป้มันทำหนังสั้นเกี่ยวกับไอโจด้วยนะเว้ย
เฮ้ยจริงเหรอวะมาดูหน่อยดิ
เออคือตอนนี้กูยังทำไม่เสร็จอ่ะมึงก็ไปดูด้วยกันดิวันประชิกอ่ะ
งั้นมึงบอกได้ว่าแบบมันทำยังไง
แม่งทำจากเรื่องสั้นที่ไอโจมันส่งประกวดอะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะแต่เอาจริงกูก็เคยเขียนเรื่องสั้นเหมือนกันนะเว้ย
จริงดิไหนมึงเล่าให้ฟังหน่อยดิ
แป๊บนะกู save ไว้อยู่อ่ะ อืม ในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ประกอบไปด้วยหลายกาแล็กซี่แต่ละกาแล็กซี่ประกอบด้วยดวงดาวหลายล้านดวงเด็กหนุ่มชื่อโอมชอบมองขึ้นไปบนฟ้าและคิดเสมอว่าในหมู่ดวงดาวมากมายเหล่านี้อาจมีดวงดาวที่เหมือนโลกอยู่ก็เป็นได้ดวงดาวที่เขาได้เติบโตเป็นนักกีฬาระดับโลกเติบโตเป็นนักบินอวกาศหรือเป็นสุดยอดสายลับชีวิตของเขาคงไม่มีวันสดใสเท่าดวงดาวชีวิตของเขาคงเป็นแค่แสงจากดอกไม้และก่อนที่ดอกไม้นั้นจะดับลง เขาจะพยายามเปล่งแสงให้คนรอบข้างมีความสุข อย่างน้อยก็ให้ได้เห็นว่าโอมที่ดาวดวงนี้ก็มีความพิเศษเหมือนกัน
เชี่ย
เฮ้ยโอเรื่องสั้นไม่โคตรดีว่ะ
เออขอบใจเว้ย
กูว่านะมึงส่งประกวดดีกว่ากูเห็นมีรายการหนึ่งอ่ะแม่งได้เงินรางวัลเป็นแสนเลย
กูคงไม่ส่งหรอกว่ะ
ทำไมวะเรื่องสั้นมึงอาจจะดีแต่กูว่านะมึงส่งอ่ะได้ชัวร์
อันที่จริงแม่พากูไปหาหมอมาหมอบอกว่ากูควรอยู่นิ่งๆถึง1 ปีอะเลยไม่รู้จะส่งไปทำไมวะ
งั้นกูขอนะ หยอกเล่น มึงว่ากูว่านะไม่ว่าใครจะพูดไงอ่ะกูว่าสักวันอ่ะดอกไม้มันก็ต้องหายเว้ย
เออ
เป้ถ้าเกิดว่าเราทำหนังเรื่องนี้กันเสร็จแล้วทุกคนได้ดูอ่ะทุกคนก็จะได้รู้ดิว่า
ไอ้โจแม่งเหี้ยใช่ปะแม่งเอาหนังสั้นของเพื่อนที่แม่งกำลังจะตายไปประกวดเอาเงินอ่ะ
แล้วคนอื่นจะมองโจยังไงวะ
เฮ้ยคือมึงไม่ผิดหวังในตัวไอ้เหี้ยโจบ้างเหรอวะ
แล้วมึงจะเอาไง
กูจะทำหนังให้เสร็จแต่กูจะตัดชื่อและหน้าของไอ้โจออกแล้วกูจะเปลี่ยนเป็นไอ้โอมแทนและกูอ่ะก็จะขอไอ้โอมเอาไปส่งประกวดเข้ามหาลัย
เชี่ยแต่มึงบอกคนทั้งโรงเรียนไปแล้วนะมันมาจากเรื่องที่โจส่งประกวดอ่ะ
เฮ้ย คือกูจะไม่ยอมซวยเพราะแม่งหรอกนะเว้ยปล่อยให้แม่งรับกรรมไปดิ
งั้นกูไม่เอาด้วยแล้วว่ะกูขอถอนตัว
เออได้ โบเก้ ไอโอมมัน
อะไร
กูมีเรื่องที่จะเยี่ยม
กูมีเรื่องจะให้มึงดูอะ เรื่องนี้กูทำให้มึงดูได้
เหี้ย ไม่อยากตายว่ะเป้ กูไม่อยากตายเลยเว้ย กูยังมีอีกหลายอย่างเลยที่กูอยากทำอ่ะ กูถ่ายให้ได้เว้ยกูทำทุกอย่างเลยเว้ยเป้
เออโอมกูขอตัวก่อนนะเว้ยโอเค เฮ้ยมึงจะทำเหี้ยอะไรวะโบเก้
ก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องไงโอมได้ดูหนังของตัวเองแล้วแต่จะไม่มีใครได้ดูหนังเรื่องนี้อีกให้ทุกคนก็วิน
ก็กูไงไม่วินทำไมกูไม่ต้องซวยเพราะแม่งด้วยวะ
ก็ไหนมึงบอกว่ามึงสนิทกับโจมากไม่ใช่ มึงจะไม่ปกป้องเพื่อนสนิทตัวเองหน่อยเหรอวะ
เฮ้ย มึงเป็นเหี้ยอะไรกับไอโจมากปะกูอะไม่ใช่เพื่อนมึงหรือไงเออมึงลืมไปแล้ว ไอ้โจอะแม่งตายห่าไปแล้วแต่กูยังอยู่
มึงรู้ปะกูเป็นอะไรกับโจ กูอ่ะเป็นเพื่อนโจ แต่กูอ่ะไม่ใช่เพื่อนมึง
กูเกลียดมึง
เป้ไปไหนมาวะ บอกว่าจะเอาไฟล์ไปฉายในวันพรุ่งนี้แล้ว แต่ติดต่อมึงไม่ได้ มันเลยมาทวงกูเนี่ย
เฮ้ยชิบหายไปแล้วเว้ยโอเคไม่ทำไฟล์พังหมดแล้ว
พังเหี้ยอะไรวะยังสำรองไฟล์ไว้อยู่เลย
เชี่ยจริงปะแม่งมึงโคตรประเสริฐเลยวะเฮียแม่งโคตรรักมึงเลยว่ะ
เนื่องในวันนี้
นี่คือเรื่องราวของโจ เขาเกิดวันที่
เป็นวัน
7 สิงหา บ้านอยู่แถวมีนบุรี เป็นร้านขายเครื่องเขียน เป็นร้านขายเครื่องเขียน เขาเป็นคนอัธยาศัย นี่คือเรื่องราวของโจ
เนื่องในวันนี้เป็นวันปัจฉิมนิเทศของนักเรียนชั้นม.6 เพื่อระลึกถึงโจเพื่อนของเราที่จากไป จะมีการฉายหนังสั้นที่นายปรมะเพื่อนสนิทของโจได้ทำขึ้น
นี่คือเรื่องราวของโจ เขาเกิดวันที่ 7 สิงหา บ้านอยู่แถวมีนบุรี เป็นร้านขายเครื่องเขียน นี่คือเรื่องราวของโจ เขาเกิดวันที่ 7 สิงหา บ้านอยู่แถวมีนบุรี เป็นร้านขายเครื่องเขียน เขาเป็นคนอัธยาศัยดี ชอบให้เพื่อนยืมปากกา แถมยังเป็นคนที่เซ่อเล่นอยู่เสมอ และชีวิตม.ปลายของโจก็จบลงตรงนี้ แต่หลังจบม.6 ไป เขาจะได้เพื่อนสนิทมาคนหนึ่ง โจเรียนมหาลัยเหมือนคนธรรมดาทั่วไป และโจก็ปิ๊งผู้หญิงคนหนึ่ง และมอบหัวใจให้เธอ แน่นอนว่าแห้ว โจอกหักเป็นรอบที่100 และเขาจะมาร้องไห้กับเพื่อนสนิทคนเดิมทุกครั้ง หลังจบมหาลัย โจก็เริ่มทำงานประจำ และมีชีวิตที่โคตรจะธรรมดา แต่ก็พยายามเก็บเงินจนแม่ของเขาเริ่มสบาย และในที่สุดโจก็ได้ขอแฟนแต่งงาน และเป็นผู้หญิงคนเดียวกันที่เขาชอบมากในสมัยมัธยม ทั้งคู่มีลูกด้วยกันหนึ่งคน ส่วนเพื่อนที่เคยสนิทคนนั้น ถึงแม้จะไม่ได้เจอกัน แต่ก็ยังโทรคุยกันเรื่องวันพีซตอนใหม่ แล้วงานเลี้ยงรุ่นก็มาถึง โจได้เจอว่าเพื่อนหลายคนกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จไปแล้ว แน่นอนว่าเพื่อนสนิทคนนั้นก็มางานนี้ด้วย เพื่อนสนิทคนนั้นบอกกับโจว่า เขาเองก็มีชีวิตที่โคตรจะธรรมดาเหมือนกัน พวกเขานั่งคุยกันว่าเราเคยพยายามเป็นคนเจ๋งโดยการทำหนังสั้นด้วยกัน แม้จะออกมาห่วย แต่เพื่อนคนนั้นจะขอบคุณโจที่ทำให้เขาได้ลองทำอะไรขึ้นมาจริงๆจังๆเป็นครั้งแรก
ทำโคตรกากถ้าทำแบบเนี้ยน้องกูก็ทำได้
ไม่เป็นไรเว้ยเป้ถ้ามึงเป้ PowerPoint อ่ะทั้งส่วนกูว่า PowerPoint หมดเลยเว้ยเฮีย
งานมึงเผาวะ
ไม่ได้เผาเฮ้ยไม่ได้เผา
แต่กูชอบนะเห็นแล้วแม่งนึกถึงโจเลยว่ะ
เป้กูรู้เรื่องที่มึงสละสิทธิ์แล้วนะกูขอบคุณนะแล้วก็ขอโทษด้วยที่พูดไม่ดีใส่
จักรวาลนั้นแสนกว้างใหญ่ ในหนึ่งจักรวาลจะมีกาแล็กซี่อยู่2ล้านล้านกาแล็กซี่ และในหมู่กาแล็กซี่จะมีดวงดาวอยู่อีก300,000ล้านดวง ละครเพื่อนไม่สนิทจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
27อย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด
จากกูนะ
อะไร